ดาบฟ้าฟื้น ของขุนแผนได้ชื่อจากบรรพชนลาว อาวุธวิเศษผีฟ้าพญาแถน ภาพ ภาพขุนแผนตีดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้น ของขุนแผนได้ชื่อจากบรรพชนลาว อาวุธวิเศษผีฟ้าพญาแถน เหล็กที่ใช้ตีดาบฟ้าฟื้นมีส่วนผสมเป็นเหล็กจากเหมืองสองแห่งที่ใช้เพื่อสร้างพระราชกกุธภัณฑ์ และเหล็กจากยอดปราสาทของพระมหาราชวัง ขุนแผนเรียกดาบนี้ว่าดาบฟ้าฟื้นมีความหมายว่าฟ้าร้องก่อนฝนมาและเป็นชื่อหนึ่งของอาวุธในบรรดาพระราชกกุธภัณฑ์ที่ถวายในพระราชพิธีครองราชย์ของขุนบรม พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานไทยลาว ขุนแผนยังบอกกับลูกชายว่า อันฟ้าฟื้นเล่มนี้ดียิ่งนัก ดาบอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเลย ตัวพระแสงทรงองค์กษัตริย์ ไม่เทียมทัดของเราดอกเจ้าเอ๋